สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆบ้านทุกๆช่องเลยนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูนะครับผม นี่ไง ลูกของเจ้าอ่างนะครับผม ตัวนี้ตัวพี่นะครับผม เกิดวันที่24นะครับผม นี่24แล้วป้อนอาหารแล้วนะ นี่ ส่วนตัวนี้เป็นตัวน้องนะครับ เกิดวันที่26วันนี้นะครับผม การที่เราเขียน วันที่มันออกจากไข่อะแล้ววันที่กำหนด ที่มันจะออกจากไข่คือประมาณ15วันเราก็บวกไป สมมติมันออกไข่วันที่1เราก็บวกไป15วันว่า15มันก็ต้องออกนะครับผม อันนี้ออกวันแรกนะครับ เอาออกวันแรกอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เจ็บไม่เจ็บ ออกวันแรกแบบนี้เรายังไม่ต้องป้อนอาหารมันนะ เหตุผลเพราะว่าทำไมเรามันออกมาวันแรกเราไม่ต้องไปป้อนอาหารมัน เพราะว่าที่นกนะครับ ที่นกตรงก้นเนี่ยมันจะมีไข่แดงอยู่เนี่ยฮะในกระเพาะอาหารตรงนี้นะเหลืองๆเนี่ยครับผม มันจะมีไข่แดงอยู่ มันจะมีอาหารคงค้างอยู่ในไข่แดงเนี่ย คือยังไม่ต้องป้อน พอวันที่2เราถึงจะป้อนอาหารนะครับผมอาหารลูกป้อนนกแก้วนะที่ผมเคยบอกอะ ครับ แต่วันแรกอย่างเงี้ยนี่ตัวนี้เอามาวันแรกเลยนะเพิ่งออกตอนเช้าแหละ แต่คือเพิ่งเอาออกมาจากรัง ตอนบ่ายๆนะครับ เพราะว่าให้นกมันกกดื้อนะครับ ตัวนี้ดื้อ ตัวพี่ดื้อมากเลย แข็งแรงมากครับ เราเดี๋ยวเราอย่างเงี้ย เราก็ป้อน คืออย่างเงี้ยเราป้อนอาหารไปแล้วนะผม แต่ตัวเนี้ย วันแรกเราต้องป้อนแต่น้ำอย่างเดียวนะผม อันนี้อย่างตัวใหญ่นี้เราป้อนอาหารไปแล้ว เรายังมีอาหารในคงค้างในกระเพาะอาหารนี่เราไม่ต้องไปป้อนอาหารซ้ำนะครับผม เพราะมันจะขับถ่ายไม่ทัน มันจะย่อยไม่ทัน มันจะทำให้ตายได้เหมือนกัน ให้ดูเขาอ้าปากเขาอ้าปากหิว เราป้อนแต่น้ำนะครับทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ป้อนน้ำก็การแหย่เนี่ยก็คือแบบนี้ ค่อยๆลงมันเลงลงไป ค่อยๆ มันจะได้ไม่กระเฉาะนะครับ อย่าดันแรง ถ้าดันแรงกับไอ้กระเพาะอาหารนกมันจะแตกนะครับ เราป้อนให้มันมีน้ำ ป้อนให้นกมันไม่ร้อนนะ แล้วก็การอนุบาลเราก็ใส่หลอดไฟช่วยนะผม นี่แรกเกิดเลยนะผมนี่อันนี้ตัวที่ผมเอามาเมื่อวาน นี่ตัววันนี้เลยนะครับ เพราะว่า เรานกมือปืนเยอะนะผมบางทีเรา บางตัวมันก็ดูแลดีแหละ แต่บางตัวมันก็เราเอาไปไม่ถูกช่วงมันอ่ะ มันก็เลยทำให้ เลี้ยงลูกไม่ดีนะครับผม นี่เราก็ป้อนแต่น้ำนะ ป้อนแต่น้ำ นี่การมีท่อหดแบบนี้ดีมากเลย ปึ๊บ ป้อนน้ำ วันแรกป้อนน้ำ พรุ่งนี้เราถึงตัวนี้เราถึงจะเริ่มป้อนอาหารนะครับผม นี่ เลขคู่ทั้ง2วันเลยนะผม วันที่24กับ26นะครับผม พ่อเป็นนกอ่างทุกเม็ดนะครับผมปลาร้อยนะครับผม แม่เป็นนกมาเลนะครับผมสายปืนกลชลบุรีนะครับผม ก็ตอนกลางคืนก็จะเอานกเขาแขกมันตัวมันใหญ่ไม่มากนะครับเอามาให้มันนอนเคียงให้มันอุ่นอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ตอนนี้เอามาถ่ายทำเลยเอานกเขาแขกออกไปลองอีกรังหนึ่งก่อน นี่ครับ น่ารักไหม ดื้อด้วยนะแข็งแรงดีนะผมตัวนี้แต่ตัวเนี้ยมันมีแผลไม่รู้ว่าโดน นกมือปืนนกอะไรมันเขี่ยหลังหรือเปล่ามีแผลนิดนึงนะผมก็ดิ คือเรา มีเวลาป้อนเรามี โอกาสที่เราป้อนเราก็ป้อนดีกว่านะครับถ้าเราจะเอาลูกมันจริงๆเพราะว่านี่ทางนี้ไม่ได้ลูกสักทีนะผม ก็นี่มาอยู่มาประมาณ ปีหนึ่งแล้วก็ปล่อยคือไม่ได้หวังผลมากแต่อยากจะดูทายาทมันว่ามัน ทายาทมันจะอ่างไปทุกเม็ดไหมครับผม นี่ครับ Happy Birthday นะครับผม ทายาทสายอ่างนะผม ดิ้นมันต้องมีฝาครอบตรงนี้ไง ถ้าไม่มีปุ๊บมันจะ ดิ้นดิ้นดิ้นซอนทรายหาอะไรเงี้ยมันจะทำให้มันตกมาพอตกมาเจออากาศเย็นมันไม่ได้โดน พวก หลอดไฟที่ให้ความอุ่นอะไรเงี้ยอาจจะช็อกตายได้นะครับ บางทีความสูงจากกรงที่เราวางไว้มันอาจจะตกมาก็อาจจะ แขนหัก หัวคอหักอะไรตายได้เหมือนกันเราต้องครอบเซฟไว้ให้มันควบคุมให้พื้นที่ให้มันอยู่บริเวณที่ อยู่ข้างในนะครับผม วันนี้ไอ้ตัวนี้ป้อนอาหารแล้วแต่ หิวถึงจะหิวก็เราไม่ป้อนนะเนี่ยมันมีอาหารอยู่เนี่ย จริงๆป้อนก็ได้แหละแต่คือเรา ไม่ไปอัดอาหารขนาดนั้นนะเรา เน้นความพอดีนะครับผม เน้นความพอดี ให้ลูกนกให้กินสม่ำเสมอไม่ต้องกินเยอะเพราะว่า การกินน้อยนะ เราเติมอีกก็ได้ แต่ถ้าเราให้อาหารเยอะ ให้ระหว่างเพื่อให้มันกินอิ่มอิ่มจะได้โตเร็วๆมันจะย่อยไม่ได้แล้วมันก็จะ ทำให้อาหารที่เราป้อนไปนะเอาออกมา จากกระเพาะอาหารนกไม่ได้นะออกมายากมาก ถ้าออกมาเคยลองออกมาก็ตรงนี้มันก็จะบวม บวมแล้วก็ ข้างในกระเพาะอาหารมันก็จะเลือดนะครับผมเคยทำอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับในการนอนกลางคืนของเขานะครับ3ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตัวล่างก็เป็นตัวที่เกิดวันที่24ตัวกลางเกิดวันนี้นะครับผม26แล้วก็ตัวบนสุดนู้นเป็นนกเขาแขกนะครับผม ก็เราก็จะวางแบบนี้นะครับ นี่หลอดไฟ ระยะห่างประมาณ 8 ถึง 10 ถึง 15 เซนติเมตรนะครับเอามือวางรองแล้วก็ดูความร้อนว่า มันร้อนไปไหมนะครับผม การที่เราใส่ฝาครอบแบบนี้ เพื่อที่มันเราป้องกันไม่ให้นกมันดิ้นตกรังอนุบาลนะครับผมพอมานอนซุกกันเบียดกันมันก็เป็นการถ่ายเทความอบอุ่นให้กันและกันนะครับผม นี่เราออกมากวนมันก็ตื่นนะครับ ถ้ามันไม่เป็นไรครับขนาดนี้เราสามารถอนุบาลร่วมกันได้เพราะว่า มันไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าเราเอาพวกนี้มา อนุบาลร่วมก็มันอาจจะทำให้ทับตายได้นะครับผมนี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ นะครับมันตัวมันใหญ่เกินขนาดไงมันไม่ balance กัน ก็ส่วนหลอดไฟนี้เราใช้60วัตต์นะผมใช้100วัตต์ไม่ได้นะมันจะร้อนเกินไปแล้วผิวหนังนกมันไหม้ได้นะครับผม ก็ ตัวขนาดนี้มันถ้ามันทับกันมันก็ยังมีแรงฝืน ดิ้นขยับอะไรได้นะครับผมไม่เป็นไร แต่ถ้าใหญ่ๆโหลดใหญ่ๆปุ๊บ มันสู้แรงไม่ได้มันก็ตายนะครับผม ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้องเอ็มนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยังนอก